เดี๋ยวผึ้งขับรถของผึ้งกลับนะ
อือฮึ
เดี๋ยวพี่เอาคันนี้ขับ ผึ้งลองดูน้ำมันว่าเท่าไหร่ อ่ะ ลองดูตอนที่เติมแก๊สเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่
หมดแค่ขีดเดียว
หมดขีดเดียว หมดขีดเดียว โอ้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ขอน้ำพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผึ้งไปที่พัทยาเลยเนาะ เดี๋ยวเจอกันที่นู่น ค่าแรง เอานะ เอาเถอะ
ให้ตลอด
เอาเถอะอะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่าแรง เดี๋ยวนี้ค่าแก๊ส แก๊สสามร้อยใช่ไหม อ่าไปค่าแก๊สสามร้อย ค่าตัวพันหนึ่ง
ค่าตัวพันหนึ่ง
โอเคนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่นู่น
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่เอากระเป๋าก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคผึ้ง เจอกัน ไปถูกไหม กลับถูกไหม ไปถูกไหม
ปุ๊
วิ่งเส้นเดิม วิ่งเส้นเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเจอกันเจอกันบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะฮะ ทุกครับ ทุกคนครับ เข้ามาแล้วทุกคนครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์นะ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ วันนี้ทุกคนครับ ผมจะพาทุกคนนะไปที่ระยองนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่จำได้ฮะ ครั้งที่แล้วผมซื้อรถ เอ็ม อาร์ เอส นะฮะ สปอร์ตคันหนึ่งนะฮะ คันนั้นผมบอกเลยว่ารถค่อนข้างจะเก็บงานค่อนข้างจะเยอะมาก ให้น้องที่รู้จักกันนะฮะ ไปเก็บงานให้นะครับ ไปแต่งให้สวยเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้สวยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขายหรือยังไม่ขายฮะ ตามอีกทีนะฮะ วันนี้ผมก็ ไปไหนไม่ได้ครับ ก็คันนี้ก็แบตเตอรี่หมดนะฮะ จอดไปนานนิดหนึ่งฮะ ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่หมด คันนี้ก็รถวีโก้ของพ่อนะครับ ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าเอาเกียร์ธรรมดาไปเราก็ต้องหาคนขับไปด้วยนะฮะ แต่วันนี้ไม่มีคนขับ น้องผึ้งน่าจะว่างนะวันนี้นะฮะ น้องผึ้งว่างก็เขาก็คนขับรถอยู่แล้วฮะ เราก็เลยได้ได้อุดหนุนเขาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ใช้บริการเขาด้วยฮะ ก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสองครึ่งนะ เดี๋ยวผมพอดีผมนัดน้องผึ้งไว้ละ เดี๋ยวเรารอดูนะฮะ อ่ะมาพอดีเลย นี่คันนี้นะครับ เลยเลยเลย แต่ตอนนี้ก่อน คันนี้นะฮะ ออติส ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ คันนี้นะฮะ ของเขาก็ใช้ดีนะ เขาขับประจำนะ วันนี้ก็ได้โชเฟอร์ ได้โชเฟอร์นะครับ หรือผมจะลองขับก็ได้นะครับ เป็นไงมั่ง
ก็โอเคสบายดีค่ะ
สบายดีนะ วันนี้พี่รบกวนหน่อยเอ่อพาพี่ไปที่ระยองหน่อย เพราะว่าพี่เอารถคันแดงอะไปเก็บสีแต่ว่าช่างเขาบอกว่าเสร็จแล้ว
อ่าฮะ
อ่ะฮะ รถคันนี้เป็นไงบ้าง อย่าเพิ่งขายนะ เพราะว่าอะไรป่ะ พี่ขายรถคันแดงไปแล้ว
โอเค
คันคันอัมเบร่าก็ขายไปแล้วเอ่อเพราะว่าพ่อค้าก็เอาไปขายต่อ แล้วก็คันแดง คันแดงก็มีชาวต่างชาติ อืมเขาบอกว่าโอ้ยรถโอเคมากเลย
โอเค
เขาคือเราก็บอกหมดแหละว่ารถมันโดนมาอย่างเงี้ยเขาก็รับได้เนี้ยมันมีลูกค้าทักมาเยอะนะคันนี้นะ นี่ฮะออติสคันนี้นะฮะ ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเพิ่งจะขายนะเพิ่งต้องหารถคันใหม่มาก่อนแต่ถ้าเกิดขายคันนี้ เพิ่งจะไม่มีรถใช้ เป็นไงบ้างใช้ดีไหม
โอเคใช้ดีมาก
ขับดีเนาะเพิ่งขับไปส่งพี่ที่ระยองใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวพี่เอารถคันแดงกลับโอเคไหมแต่เดี๋ยวพี่ขับให้นั่งโอเคไหมไป
ใช่ โอเค โอเคค่ะ
ขึ้นเลย โอเคครับผมทุกคนครับเดี๋ยวผมวันนี้ฮะผมจะพาทุกคนไประยองนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทมาคันนี้ไม่ได้ขับนานแล้วนะ โอ้ไมล์คันนี้วิ่งค่อนข้างจะพอสมควรนะ ไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย นะครับ สิบนะครับ ทุกคนครับไป เดี๋ยวจะพาทุกคนไป ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะฮะแอร์เย็นเดี๋ยววันนี้ก็อาศัยรถของน้องผึ้งนะครับ ก็ถือว่ายังใช้ดีอยู่นะ
ใช่
แหลกพวงมาลัยถือว่าไม่มีดังนะฮะแต่ว่าไมล์โอ้ไมล์วิ่งเยอะเนาะ
ไม่เยอะแล้วค่ะ
ตอนแรกเอามาเท่าไหร่แสนนิดๆแสนนิดๆนะตอนนี้วิ่งไปสามแสน
แสนนิดนิด สามแสน
สามแสนหนึ่งพัน แต่รถถือว่าเครื่อง
ใช่ใช่แสนนิดนิดเกือบสองแสนนะ
เออแต่เครื่องถือว่ายังนิ่งมากช่วงล่างคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
โอเคไม่มีปัญหาช่วง
นะฮะปล่อยมือได้นะฮะเห็นไหมครับ ถือว่าโอเคนะ นี่ ถือว่าขับนิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรง ห้วยใหญ่นะครับอ่าจะมุ่งหน้าไประยองฮะเลี้ยวซ้ายนะครับ ถนนเส้นนี้นะฮะถนนเส้นนี้เป็นถนนห้วยใหญ่นะครับ ก็จะค่อนข้างจะใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่าเรา ตอนนี้เราออกมาก็ถึงนั้นน่าจะอยู่ประมาณสัก บ่ายสามครึ่งนะน่าจะได้นะบ่ายสามครึ่งนะฮะ ก็น่าจะได้ เดี๋ยวได้ลองเทสรถคันนี้ด้วยนะฮะว่ารถคันนี้ใช้ดีไหม จริงๆตั้งแต่เพิ่งเอามาเนี่ย เพิ่งทำอะไรบ้างป่ะ คันนี้
ก็เพียงแค่
เอ่อเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนฟิล์ม
เปลี่ยนยาง อ่าเปลี่ยนยางสี่เส้น
ใช่
เพราะว่ายางเก่ามันมันมันเหมือนมัน ดอกมันหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าก็เปลี่ยนเปลี่ยนยางมันต้องมันจำเป็นต้องใช้เพราะว่าเราวิ่ง
แล้วก็
เราวิ่งทุกวันเพราะเราต้องการความ safe
ใช่
อ่าความ safe เราด้วย
แล้วก็อ่า เซตหนึ่งที่ตัวเบรกตรงล้อค่ะ
ไอ้ตรงตรงล้อเป็นเบรกใช่ไหมผ้าเบรก
ใช่ ใช่ ครับใช่เปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนผ้าเบรกไป
เซตหนึ่ง
อ๋อก็ถือว่าก็ถือว่าทุกคนก็ถือว่าไม่เยอะนะก็ถือว่ารถคันนี้คือจริงๆแล้วน่ะอ่า
ค่ะ
มันมันเป็นเราซื้อมาตามสภาพ
อืม
เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย สีเราก็ไม่ได้ทำ
ใช่
คือซื้อมาใช้จริงๆฮะคือไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากซื้อมาใช้จริงๆ อ่าแล้วก็จะมีการเปลี่ยนยางมีการเปลี่ยนเบรกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่
อ่าตรงนี้สำคัญเลยถ่ายน้ำมันเครื่องดูหม้อนงหม้อน้ำตรงนี้สำคัญเลยฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้อย่างเดียวนะฮะ ไม่ไม่เติมน้ำไม่ดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องขาดเนี่ย เครื่องพังแน่นอนนะฮะต่อให้รถใหม่ป้ายแดงยังไงก็พังนะฮะตรงนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญมาก พวกระบบหม้อน้ำระบบน้ำมันเครื่องสำคัญมากเลยคันนี้นะฮะที่ให้น้องผึ้งไปก็ถือว่า คุ้มนะ
ใช่คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้มไหม คุ้มสุดคุ้มนะ อืมแล้วราคาไม่ตกด้วยทุกคนครับราคาไม่ตกนะฮะถ้าเกิดว่าตามเต็นท์ตามโชว์รูมสวยๆนะนะ คันนี้เขายังขายอยู่แสนเจ็ดแสนแปดแสนเก้าเลยนะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่า ไปซื้อถูกๆนะฮะ ผมบอกได้เลยนะฮะ ไม่มีใครให้อ่าแต่วันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่ติดตาม Tee Pattaya ไว้นะครับ คันนี้นะฮะเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอให้ได้รถคันใหม่ก่อนนะครับแล้วผมจะสลับคันนี้ออกนะฮะให้น้องผึ้งคันใหม่นะครับผึ้ง
ฮะ
รถคันนี้ผึ้งใช้ระบบอะไรตอนนี้ขับอยู่อ่ะ
อ๋อตอนนี้ใช้ระบบแก๊ส
อันนี้แก๊สใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องแวะเติมเติมน้ำมันไหม
ไม่ไม่
ไม่ต้องเนาะคือผึ้งเติมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไม่ไม่ไม่ ค่ะแก๊สก็มีแล้วน้ำมันก็มีแล้วค่ะ
เหรอ น้ำมันก็คือเตรียมไว้สตาร์ทแต่ว่าตอนนี้คือใช้งานอยู่ก็เป็นแก๊สใช่ไหม
ใช่ เป็นแก๊สใช่ค่ะ
เติมแก๊สเท่าไหร่
เอ่อวันหนึ่งราคาก็ตกประมาณวันละสามร้อยได้
ประมาณวันละสามร้อย
ใช่ค่ะแต่วิ่ง
สามร้อยเนี่ยคือไปกลับระยองได้ไหม
โอ้สบาย
สบายเลยใช่ไหม
สบาย
คือคือตั้งแต่ขับรถแก๊สมาเนี่ยปกติน้องผึ้งเขาขับครอสเป็นอ่า
อือฮึ
เป็นไฮบริดนะ
ใช่ค่ะไฮบริด
ก็ถือว่าประหยัดอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่
แต่วันนี้มาขับรถแก๊สนะครับคือตอนนี้คือไม่อยากขับรถน้ำมันเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ตั้งแต่ใช้แก๊สตั้งแต่พี่ติดตั้งแก๊สให้มาเนี่ยคือไม่อยากใช้น้ำมันละ
แก๊สอย่างเดียว อ๋อ
อ่าฮะแบบ
ก็เห็นหลายๆคนเขากลัวกลัวเรื่องระบบแก๊สมีปัญหาไฟมงไฟไหม้ระบงระเบิดเนี่ยจริงๆผมบอกเลยว่ารถทุกคันนะ เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ถ้าเราไม่ระวังเราประมาทอ่ะมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเพิ่งกลัวไหม
ตอนแรกกลัวแต่พอได้ใช้พอเราได้ใช้เราไม่กลัวละเพราะว่า
กลัวใช่ไหม รู้สึกว่า
เอ่อก็เหมือนเราใช้น้ำมันตามปกติแต่เพียงแค่ว่าเราเราต้องดูแลหน่อยว่ามันมีอะไรถึงเวลาเราก็ก็ก็เข้าเข้า
ปกติ เราต้องดูแลเยอะ ใช่ใช่
เข้าร้านเขาไปเช็คดูว่า
ใช่ใช่
มันรั่วอะไรหรือตรงไหนหรือเปล่า
อย่าปล่อย
อย่าปล่อย
อย่าปล่อยไว้หรือว่าขับอย่างเดียวไม่ดูแล่เลยเนี่ย
ค่ะอย่าปล่อย ใช ใช่ค่ะ
นั่นคืออันตรายเพราะว่า คือระบบน้ำมันระบบแก๊สอะไรเงี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะรั่วได้หรือน้ำมันก็มีสิทธิ์ที่จะรั่วได้
ใช่แล้วก็ ประมาณสองสองสองหมื่นเนี่ยก็คือไปเปลี่ยนตัวกรองแอร์แล้วค่ะ
อ๋อ
ตัวนั้นตัวกรองแอร์นี่ก็ตกประมาณเก้าร้อย
อืมก็ถือว่าดูแลรถดีนะ
ค่ะ
เพราะแต่ว่าตอนนี้ก็คือใช้แก๊สตลอดเลย
ใช่ใช้แก๊สแล้วก็เปลี่ยนสลับปะเป็นน้ำมันมั่งเพื่อที่จะให้เครื่อง
ให้เครื่องมันมีการหล่อลื่น
ใช้งานหล่อลื่นค่ะ
อ่าเพราะว่าถ้าใช้แก๊สมากเครื่องมันจะแห้งเนาะ
ใช่แล้วก็จะมีปัญหาทีหลังกับการ ตัวน้ำมันใช่พวกวาล์ว
พวกพวกวาล์วนะพวกวาล์วเออพวกระบบวาล์วนะฮะแต่ก็ถือว่าคุ้มนะฮะจริงๆก็ขับใช้ไปให้มันพังไปเลย
ใช่ ค่ะ
เปลี่ยนเครื่องใหม่ไปเลย <laughs> ผมว่านะ คือถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคนที่ใช้รถจริงๆนะเขาจะใช้จริงๆนะเขาจะใช้แล้วก็ดูแลเขาไปด้วย ถ้าเกิดดูแลดีอ่ะมันก็อยู่กับเรานาน
ค่ะ
อ่าก็อยู่เรานาน ถ้าเกิดว่าเครื่องมันเครื่องมันพังมีปัญหาน่ะ เข้าเชียงกงเลยเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องใหม่เลย มันเท่าไหร่มันไม่เท่าไหร่เองถูกมากเชียงกงเดี๋ยวนี้เครื่องตอนนี้ถูกมากสองหมื่นกว่าบาทพร้อมเกียร์เลยน้องพึ่งเขาเติมแก๊สมาสามร้อย
ใช่ค่ะ
เติมแก๊สมาสามร้อยอ่ะไปกับอ่า
แล้วก็ทำงานตั้งแต่เช้ามาแล้วด้วย
อ๋อแล้ว
อ่า ไปขับทำงานตั้งแต่เช้า แล้วก็หยุดเบรกประมาณบ่ายสอง แล้วก็เนี่ยจะขับไปที่ระยองอีกดูดิว่าเติมตั้งแต่เช้าสามร้อยแล้วกลับมาแก๊สจะหมดหรือเปล่า
โอ้ คือตอนตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าก็ไปทำงานมาแล้ว
ไปทำงาน ถึงบ่ายสอง
ถึงบ่ายสอง
แล้วค่ะ แล้วก็มารับ
แล้วก็มารับพี่เต้
ค่ะ
ไประยองแล้วก็ไปกลับ
ใช่ ใช่
โหทุกคนครับโคตรคุ้มเลยนะฮะตั้งแต่เกิดได้ราคาขายปะ
ก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย
ได้เนาะ
ที่เพิ่งจะมีปัญหากับการโบ๊ทโบ๊ทต้องการได้รุ่น
ปีใหม่ขึ้น
ปีใหม่ขึ้นเพื่อที่จะมาทำงาน
ทำงาน
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ไม่ให้ใช้รถปีเก่า
ใช่ค่ะ
ค่อยดูว่ามีรถอะไรที่เป็นปีใหม่เข้ามามั่งแล้วก็ขายคันนี้ไปสลับเอามาใช้ไป
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ ระยองแล้วเดี๋ยวผมจะเลี้ยวไปทางขวานะ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วทุกคนครับถึงแล้วถึงแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่จอดเลย
เห็นไหม
คันสีแดง
คันสีแดง
ฝั่งฝั่งขวา โอ้โห สวยอะพี่เต้
เดี๋ยวลงไปดูรถคันแดงก่อน ไหนลองดูดิคัน โห สีก็ถือว่าโอเคนะ เพิ่งเพิ่งลองมาดูดิสวยไหมดีครับ มีอะไรบ้างที่ขายบ้าง อเมล่าอเมล่า สวัสดีครับ พ่ออยู่ไหม พ่อพ่อไม่อยู่เหรอ เหรอ
ไปพีพี
แล้วแม่
พาน้องไปพีพี
อ่ะมารีวิวช่วยพ่อขายรถหน่อยดิ ลูกชายเจ้าของเต็นท์อ่ะจะขายคันไหนบ้างแล้วขายแล้ว แล้วแล้วขายน่ะคันนี้ คันนี้
อันนี้เป็น
อเมล่า
อเมร่านิสสันอเมร่า
เออ
ปีอะไรก็ได้ไม่รู้
เดี๋ยวดูราคาตรงนี้ อเมล่าปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด เหรอ โอ้ สิบหกจุดสิบเจ็ด นะปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน สวัสดีครับแล้วคันนี้ คันนี้ก็ขาย อันนี้ยี่ห้ออะไร
ฮอนด้าครับ
Honda City ปีอะไร
ซิตี้
นี่ดูนี่
สองพันสิบสามครับ
ปีสองพันสิบสาม รถเดิมไหม คันนี้ขายที่ไหร่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ถือว่าโอเคนะ วันนี้ขายได้กี่คันละ โหคิดหนักคิดนานเลยคิดนานแล้วไททันไททันขายไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไททันปีอะไรเอ่ยไหนดูดิไหนขอชมดิ
ไม่มีใบ
ยังไม่มีใบยังไม่มีใบ คันนี้ก็ขายคันนี้ก็ไททันเหมือนกัน อืมคันนี้ไททันเหมือนกันไหนดูดิปีอะไรสวยไหม โอ้ทุกคน ปีสองพันสิบห้า ปีสองพันสิบห้า สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน ตัวสูง โอ้ยรถเก็บงานสวยมากเลยเก็บงานสวยมากเลย ไปเอากุญแจให้ลุงหน่อย คันแดง แล้วใครเอาท่อไป
ไม่รู้
<laughs> ใครขโมยท่อลุงไปเนี่ย ท่อหลุดหาย เดี๋ยวต้องไปทำท่อใหม่ แต่สีก็ถือว่าเก็บเก็บมาโอเคนะ
อันนี้ เจ ดี เอ็ม ใช่ไหมครับ
อันนี้ M เอ็ม อาร์ เอส Sport
เป็นอยู่ใน เจ ดี เอ็ม ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่รู้จักปะ
อันนี้ไม่ไม่รู้จักชื่อแต่รู้ว่าแบรนด์อะไรอันนี้น่าจะโตโยต้า
ล่ะ Toyota เอ็ม อาร์ เอส ไง แต่สีถือว่าเก็บโอเคนะเก็บสวยนะ
เคยเห็นอนิเมะอยู่
โอ้ยสวยอ่ะโอเคทุกท่านเดี๋ยวเอาคันนี้กลับไปที่ที่พัทยานะแล้วก็ ฝากมาอุดหนุนน้องด้วยเต็นท์ชื่ออะไร
ที เอ็ม Auto ครับ
ที เอ็ม Auto มีเบอร์โทรไหม เดี๋ยวติดต่อโดยตรงเลยอ่ะ อ่ะใครอยากได้รถรุ่นไหน ราคาเท่าไหร่ คุยได้ ออกง่ายอนุมัติง่าย ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย ฟรีดาวนะครับ เอาขอเบอร์โทรหน่อย ศูนย์หกสาม สามแปดเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เดี๋ยวเจอกัน พึ่งขับรถ ของพึ่งกลับนะ
อือฮึ
เดี๋ยวพี่เอาคันนี้ขับเพิ่งลองดูน้ำมันว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูเอ่อตอนที่เติมแก๊สมามาเท่าไหร่ ลองดูตอนที่เติมแก๊สเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่
หมดแค่ขีดเดียว
หมดขีดเดียว หมดขีดเดียวโอ้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเดี๋ยวพึ่งไปที่พัทยาเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ค่าแรง เอานะ เอาเถอะ
ให้ตลอด
เอาเถอะอะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่าแรง เดี๋ยวนี้ค่าแก๊สแก๊สสามร้อยใช่ไหม อ่าไปค่าแก๊สสามร้อย ค่าตัวพันหนึ่ง
ค่าตัวพันหนึ่ง
โอเคนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่นู่น
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่เอากระเป๋าก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคพึ่งเจอกัน ไปถูกไหม กลับถูกไหม ไปถูกไหม
รู้
วิ่งเส้นเดิม วิ่งเส้นเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเจอกันเจอกันบ๊ายบายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย
อ่า ก็ถือว่าประหยัดนะฮะทุกคนครับถือว่าประหยัดมากเลย เดี๋ยวเราเอาคันนี้กลับนะครับไฟเบอร์ฝั่งนี้จะมีรอยแตกนะฮะ ก็ถือว่าเก็บงานได้สวยนะครับเนี่ยตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครจำได้นะ อืมโอเคครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พัทยานะฮะเดี๋ยวจะเอาคันนี้กลับไปนะฮะเดี๋ยวจะรีวิวอัปเดตให้ทุกคนได้ชมอีกทีนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับทุกคนครับสวัสดีครับ